ถ้าคุณเป็น คนที่ออกกำลังกายหนักใช้
If you work out hard like us, you need H E B Nutopia, a delicious post-workout drink.
งานตัวเองยิ่งกว่าวัวควาย แนะนำนี่เลยบึงโพนม สำหรับหลังออกกำลังกาย
It's got
ให้โปรตีนมากกว่านมทั่วไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเหมาะสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักเพราะมีน้ำตาลน้อยกว่าแถมมีแลคโตบาซิลลัสด้วย มันดี แค่ดีเนี่ยนะ โอ้โห ให้กูพูดมาตั้งนาน ก็พวกพี่เล่นแย่งผมพูดหมดแล้วจะให้ผมพูดอะไรวะ เอาเรือมาทำไมวะ พอดีผมอยากเป็นราชาโจรสลัดอะพี่ ตอนนี้พวกเรากำลังคิดชื่อกันอยู่ กูชอบมานูชาวเล หรือไม่ก็ทิมทานิกพอลสันซันเน่มึงจะไปแกนไลน์ได้ไง คิดเหมือนกันเลยว่ะ The Black Pearl กูว่าพอเถอะก่อนที่เราจะโดนค่าลิขสิทธิ์มากไปกว่านี้ พวกมึงเข้าใจที่กูพูดไหม แล้วถ้าเป็นเรือเต้บาสเกตบอลช็อปล่ะ มีใครสงสัยอะไรก่อนเรียนกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ปาร์เกอร์ไหมคะ อ่า ผมสงสัยว่าทำไมลามาคาต้องแต่งตัวอย่างนั้น กูก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมมึงต้องซื้อลูกเทพมาเลี้ยง ทำไมเราต้องทำอาหารตั้งนานด้วย
ปารีสไม่ได้สร้างขึ้นมาในวันเดียว
นั่นมันโรม
ช่างแม่งเถอะ
ผมใช้มีดเล่มนี้ได้ไหม
มึงจะก่อการร้ายได้ไง
มือผมยัดเข้าไอ้นี่ไม่ได้
ปัญหาของมึง
ทำไมเราไม่ไปซื้อไก่ย่างของ เอช อี บี ที่เขาเป็นเจ้าของโฆษณาจริงๆ แถมอร่อยกว่าด้วย
ป้ายมันเขียนว่าทำอาหารกับทิมมี่เหรอ
ทำไรวะ มันคือเล้าไก่ไงโง่ไว้ปกป้องไก่ของเราจากพระอาทิตย์แล้วก็สายฝน ไก่ไม่สูบบุหรี่นะ พ่องตาย ตอนนี้เล้าไก่ของเรากำลังจะเสร็จแล้วเราจะได้กินไก่ฟรีๆกันตลอดปี แต่เราเพิ่งไปซื้อไก่ยายนี้ที่เป็นไก่ธรรมชาติแถมได้ลดหย่อนภาษีด้วย แล้วพวกเองไปเอาไม้มาจากไหนวะ เรื่องมันยาวอ่ะเพื่อน มิน่าถึงแพ้ Golden State พี่มาโนบังคับผมสนับสนุนโฆษณาดีที่ไม่มีสาระโดยเต้บาสเกตบอลช็อปและ Under Armour Nike Outlet Shop ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ชอบใจโปรดกดไลค์และแชร์ให้เราด้วยนะครับ